คลิปนี้จะพามารีวิวเจ้า F1 ครับ ว่าเจ้า F1 ทำอะไรไปบ้าง จากรถ มิตซูฟูโซ่เครื่อง170นะครับ น้ำ3มิตร ซื้อมาจากเชียงใหม่ กลายพันธุ์มาเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดู แรกๆนะครับซื้อเจ้า F1 มา เอาเครื่องทิ้งครับเครื่องเกียร์เอาทิ้งเลยขายทิ้งไม่ใช่เอาทิ้งขายทิ้ง ขายทิ้งไปที่ อุบลหรือเปล่าขายทิ้งไปที่อุบล ขายไปที่อุบลครับ 20,000 เครื่องเกียร์ผมขาย 20,000 เองนะ แล้วก็ไปซื้อเครื่อง 6M61 มาใส่ครับ เป็นปั๊มใหญ่ ครับ 6M61 สติกเกอร์ม่วงนะครับตัวนี้ รถเกี่ยวกำลังหันมาเล่นตัวนี้นะครับรถเกี่ยวข้าว เครื่องแล้วก็เกียร์ซื้อมา130,000ครับตอนนั้นเครื่องยังแพงอยู่ นะครับพร้อมใบคุม เกียร์เนี่ยจะได้พร้อมเกียร์ฝากมาเลยนะครับเครื่องเกียร์พร้อมเกียร์ฝาก แล้วก็ ทำสี ตอนนั้นนะตอนแรก หลังจากนั้นมาก็ ขับไปขับมา เบรกเริ่มไม่ค่อยอยู่ ยางก็เริ่มร่อนนะครับทีนี้ไปถามดูอะไรไม่มี เพราะว่าศูนย์บริการของรุ่นฟูโซ่ตัวเนี้ย มันไม่ค่อยมีสำรองอะไรไม่ค่อยมีอะไรคนซื้อน้อยนะ ผมบอกเลย มันอาจจะมีแต่มันต้องรอ ผมก็เลยตัดสินใจงี้โอเค เปลี่ยนจากระบบลมแห้งข้างล่างช่วงล่างเป็นลมแห้ง เบรกแห้งทั้งหมดเลยเปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมัน ก็เลยตัดสินใจมาใส่เพลา FTR 240 นะครับนี่ ซื้อมาในราคา 55,000 ครับ เพลา FTR 240 ซื้อมานานแล้วแหละผมประกาศขายไปหลายรอบแล้วซื้อมาทั้ง เต้าแหนบทั้งตัวรับซื้อมาหมดเลย ก็เลยไม่ได้ขาย น่าจะ2 ปีแล้วมั้ง 2-3 ปีแล้ว นะครับ เป็น รถ7 ตัน นะเขาเรียกรถ 7-8 ตันนี่แหละ ก็เลยจับมาใส่นะครับ เปลี่ยนทั้งเต้า ทั้งตัวรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็คือ ไม่ได้ใช้ตัวเดิม แหนบ FTR เนี่ยเขาจะยาวกว่าประมาณข้างละ5 เซน5 เซนฝั่งนั้น5 เซน ก็คือยาวกว่าแหนบชุดเก่าอะรวมหมดเลย10 เซน แหนบหูเนี่ยยาวกว่ากัน10 เซน ก็เลยแบ่งข้างละ5 เซนให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่เดิม จุดศูนย์กลางอยู่ที่เดิมนะครับเวลาเราวัดเขียนแบบเราก็จะอยู่ที่เดิม นะครับ เวลาเราซื้ออะไร สมมุติว่าเราไปซื้อลูกยางเบรก ซื้อสลักนะครับ มีแน่นอนอะไรไม่ต้องห่วง ทีนี้ แล้วก็เบรกจิฟฟี่ตัวนี้ผมซื้อเป็นของโปรเฟียนะครับ โปรเฟีย10 ล้อโปรเฟีย3ถัง ถังลม3ถัง แล้วก็ปั๊ม3ตัว ผมตัดออก1ตัว นะครับ ตัดชุดนี้ออก1ตัว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ ตัดออก ถ้าเกิดใช้จริงๆมันก็ล้นออกมาจากรถเลยนะครับ ก็เลยตัดออก ตัดชุดนี้ออกเลย ชุดเบรก ชุดถังแบบนี้เอาออกอันนึง นะครับ ผมว่าจะไปซื้อซาลาเปาลมมาใส่อยู่ เวลาเบรกให้มันเบรกเร็วอ่ะ ให้มันคืนเร็วปุ๊บเบรกเร็ว นะครับ น้ำมันเบรกมีหรือเปล่าดูก่อน มีอยู่ น้ำมันเบรกมีอยู่ ผมมองไม่เห็นก็นึกว่ามันไม่มี เราทำมาใหม่ครับเราต้องเช็คนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวจามตัวจามเขาเรียกตัวจามเป็นของเมกา เอาที่ว่าถ้ามันพังก็มีอะไรครับเราต้องหาอะไรใส่รถเนี่ยที่ว่าเวลามันพังก็มีอะไรอย่างตัวนี้ก็มีชุดซ่อมนะครับ1,000 กว่าบาท ถ้าเราไปซื้อลูกหนึ่งตกอยู่ประมาณ โอ้โห 4,500 5,500 แล้วแต่ที่ขายนะครับบางร้านก็ 6,000 ลูกเนี้ยแต่ชุดซ่อมมันมีข้างใน มีชุดซ่อมหมดเลย แล้วทีนี้ เปลี่ยนเสื้อเพลาหลังแล้วนะครับทั้ง หมดเลยทั้งชุดแหนบชุดอะไรแหนบข้างหลังนี่เป็นหน้า8ลืมบอก หลายคนถามแหนบหน้าหลังหน้าหลังนี่เป็นหน้า8นะครับวัดจากตรงนี้มาตรงนี้8 เซน8 เซนติเมตร ส่วนด้านหน้าใช้เป็นแหนบเดิม ด้านหน้าใช้เป็นแหนบเดิมแต่เปลี่ยนเพลาเป็นเพลา FTR นะครับ ของเดิมไม่ได้เปลี่ยนครับ ชุดหน้าไม่ได้เปลี่ยน นะครับ แหนบไม่ต้องเปลี่ยนเลย มันลงล็อกที่เดิมได้เลยลงไปที่เดิมได้เลย เปลี่ยนเฉพาะคานก็ มี โผล่มานิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเต็มพอดีเต็มซุ้มพอดี ไม่น่าเกลียดครับ ล้อก็จะเต็มซุ้มพอดีนะครับนี่ ปกติเจ้า F1 ล้อมันจะหกกว่านี้อันนี้ล้อก็เข้าไป เต็มซุ้มพอดี นี่นะ หลายคนถ้าอยากทำตามนะ ใครที่อยากทำตามก็เอาคาน FTR 240 นะครับวางสแลกลงไปได้เลยใช้แหนบหน้าเดิม แต่ข้างหลัง หลายคนถ้าไม่อยากเปลี่ยนแหนบก็ได้ครับใช้แหนบเดิมก็ได้ ใช้แหนบของเดิมเต้าเดิมก็ได้ครับ ซองตรงกันนะครับเอาใส่ได้เลย ถ้าคุณซื้อเสื้อเพลา FTR มาใช้แหนบเดิม วางลงใส่ได้เลยแต่ ต้องใช้สแลกเป็นสแลกหน้า8นะครับ เพราะ FTR ซองเขาจะเป็นหน้า8เราค่อยเอา เหล็กสอดลงไปประคับประคองเอาไว้ ไม่งั้นแหนบมันจะบิดไปบิดมานะ ส่วนล้อก็เป็นกระทะขอบ24นะครับอันนี้ของเดิมเขาทำมาเป็นรอยเหยียบหินมาแน่เลย ขอบ24 24.5 285 75 24.5นะครับ เปลี่ยนรอบหน้าผมว่าจะเพิ่มให้มันสูงขึ้นมาอีก สูงขึ้นมาอีกนิดนึง จะเอา เป็น ยาง1,100อ่ะ 11R ให้มันเท่า 11R พอดีอันนี้มันเป็นยางพัน รอบหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนถ้าเกิดยางนี้หมดก็จะเปลี่ยนเป็นสูงกว่านี้นิดนึง ผมว่ายางมันยังเล็กไปอยู่ เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้าย FTR เลย ไม่รู้เฟืองอะไรแต่พอดีกับเครื่องกับรอบเลย ตัวเดิมที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราสิ้นเปลืองนะ ตัวเดิมที่ผมเปลี่ยนออกก็เพราะว่าเฟืองท้ายไม่มีให้ไล่เบอร์ เฟืองท้ายไม่ได้นะครับ ทรงก็จะออกเป็นทรงนี้ มาดูกัน พอเปลี่ยนมาแล้วก็จะเป็นทรงนี้หลายคนเคยเห็นรุ่นนี้อยู่เนาะ ว่ามันเป็นแบบไหน เปลี่ยนมาแล้วทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ดีดหัวเก๋งขึ้น2 นิ้วนะครับ ดีดหัวเก๋งขึ้น2 นิ้วถอยกระบะดั้มกลับคืนไปด้านหลัง ประมาณ15 เซน นะครับแล้วก็ต่อท้าย ถอยกระบะดั้มถอยหลังนะครับ ปกติท้ายมันจะสั้นผมต่อนี่ รอยต่อ มาประมาณ15 เซนนะครับ ถอยกระบะขึ้นมา ก็จะให้เป็นท้ายแบบนี้นะ ทำฝาท้ายใหม่ โอ้หมดเยอะครับรถคันนี้สตอรี่หมดเยอะ แต่ผมทำเอาไว้ใช้เองแต่ถ้าใครจะสู้ราคาก็ขายครับ 750,000มาเลยว่ามาเลย 750,000ถ้าใครจะสู้ราคาผมก็ขาย เพราะว่าผมทำหมดช่วงล่างหมดไปเป็นแสนอะ ทั้งล้อทั้งอะไรก็หมดเป็นแสนนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดู เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเงินแสนของคุณปลิวแน่นอน ซ่อมรถไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ แต่ถ้าคุณใส่ FTR แล้วปุ๊บ คุณจะบอกได้เลยว่าโอ้ very good นะ บอกได้เลยว่า very good very good ขับดีเห็นไหมเนี่ยตามรอบตามอะไร เกียร์3รอบมาดีครับ แรงด้วย ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วทำไมมันแรงขึ้นมันขับดีขึ้น มันอาจจะได้รอบของมันมั้ง เพราะเฟืองท้ายเดิมเนี่ย มันอยู่กับรถ4สูบ ของเก่าจะเป็นรถ4สูบความมันเร็ว175แรง พอเรามา เปลี่ยน เครื่องเป็นเครื่อง225ก็เกียร์6 speed รอบเกียร์ก็น่าจะเปลี่ยนไป มันก็เลยทำให้ช้ามากเลยกับเฟืองท้ายลูกเดิมช้าช้าจนแบบรำคาญน่ะ เกียร์ถอยนี่ โอ้โหผมว่าเกียร์ถอยนี่น่าจะช้ามากๆเลย ยังกับเกียร์อีตันครับ ก็เลยรำคาญมากเลยเอาออก เปลี่ยนออก ที่แรกก็ว่าจะไม่เปลี่ยนหรอกว่าจะหาน็อตมาใส่แต่ลองคำนวณน็อตดูแล้วครับถ้าไปซื้อก็หมดไปประมาณ 5,700 ซื้อน็อตหลักใหญ่มาใส่หมดไป 5,700 นะก็เลยโอ้ถ้าเกิดหมดกับค่าน็อตไป 5,700 เราลงทุนดีกว่า ลงทุนช่วงล่างเลยดีกว่าเราก็มีของอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจลงทุนเลย ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับโอเค จะได้รู้ประวัติของเจ้า F1 รีวิวแบบละเอียด นะภายในก็ทำ VIP นี่แหละหมดไปหลายหมื่น หลายบาทอยู่ ทำนู่นทำนี่เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นของอีซูหลายคนงงว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นอีซูเพราะอันเก่ามันอันเล็กอ่ะเหมือนรถกระบะ นะมันควงเวลามัน ควงพวงมาลัยแล้วมัน ทำเหมือนรถ ปิกอัพอ่ะ เนี่ยนี่เต็มไม้เต็มมือนะนี่นะอันเก่ามันอันเล็กๆอยู่ประมาณเนี้ย ก็เลยเอาออกครับผมก็ทำอะไรที่มันเข้ากันกับมือผมอะที่แบบว่าทำแล้วมันขับง่าย เปลี่ยนเครื่องมาก็เนี่ยครับวัดรอบก็ใช้เกียร์แยกเกียร์ ความร้อนก็ใช้เกียร์แยก ส่วนวัดเกียร์ลม แล้วก็น้ำมันใช้ในนี้เหมือนเดิม ในหน้าปัดเดิม ส่วนความเร็วก็ว่าจะใช้เกียร์แยกครับซื้อมาใส่ต่างหากความเร็ว แต่ถ้าเป็นรถดำไม่ต้องใช้ความเร็วมั้ง ความเร็วไม่จำเป็นต้องใช้หรอกของรถดำอ่ะ เกียร์แยกก็300 กว่าบาทเองความเร็วติดปึกไว้นี่ ถอยก่อนครับถอยก่อน โอเค ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณที่ชอบเจ้า F1 ครับ กำลังใจล้นหลามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ